เพื่อที่จะหยุดยั้งโม่เฉินที่กลายเป็นสัตว์ประหลาดเซียวเหยียนเขาได้คิดค้นวิชาใหม่ขึ้นมาแต่ทว่าวิชานี้กลับทำให้อาจารย์ของเขาสูญเสียพลังวิญญาณและสลายหายไปส่วนตัวของเขาเองก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกด้วยและอยู่ในสภาพที่สูญเสียพลังวิญญาณไปเป็นจำนวนมากต่อมาเซียวเหยียนเขาก็ได้เรียนรู้วิธีที่จะปลุกอาจารย์ของเขาให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งจากไหปอตงเขาจึงได้ตัดสินใจว่าไม่ว่าราคาของมันจะแพงมากแค่ไหนเขาก็จะทำทุกวิถีทางทำให้อาจารย์ของเขากลับฟื้นคืนชีพมาให้ได้สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมวันนี้เราจะมาต่อจากภาคที่แล้วสัประยุทธ์ทะลุฟ้าซีซั่นสี่ หนึ่งถึงสิบสอง เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรให้มากมายอารัมภบทแค่นี้ก็พอแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดฉากมาที่หยุนจือกับผู้อาวุโสท่านหนึ่งทั้งสองได้เข้ามาตรวจสถานที่ที่มีการระเบิดอย่างรุนแรงเพราะที่นี่มีกลิ่นอายของระดับจักรพรรดิที่แตกต่างกันถึงสี่แบบใช่แล้วที่นี่คือสนามต่อสู้ครั้งสุดท้ายก่อนจบซีซั่นสามและการระเบิดที่รุนแรงนั่นก็คือวิชาใหม่ของเซียวเหยียนพอทั้งสองตรวจสอบไปได้ไม่นานหยุนจือนางก็ได้เจอเข้ากับเศษชุดเกราะที่นางเคยให้กับเซียวเหยียนนั่นจึงทำให้นางรู้ได้ทันทีเลยว่าการต่อสู้ในครั้งนี้หนึ่งในนั้นก็คือเซียวเหยียนอย่างแน่นอนนางจึงได้พึมพำอยู่กับตัวเองว่าทำไมคนแบบเจ้าถึงได้อยู่ในทุกๆที่กันนะจากนั้นนางก็ได้กลับสำนักม่านเมคาเพราะตัวของเธอเองคือเจ้าสำนักไม่นานนาร้านเย็นหลานนางก็ได้เข้ามาแล้วรายงานทุกอย่างเกี่ยวกับโม่เฉินรวมไปถึงชายลึกลับสองคนที่ปรากฏตัวขึ้นในงานวันนั้นเจ้าสำนักม่านเมคาหยุนจือนางก็ได้ถามกลับไปทันทีว่าเจ้ารู้จักตัวตนของระดับจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สวมชุดคลุมสีดำหรือเปล่าคนที่นางพูดถึงก็คือคนที่เคยช่วยนางไว้ที่กลางทะเลทรายครั้งก่อนแต่หน้าหลานนางก็ได้ตอบว่าไม่รู้จักอีกทั้งคนที่นางพูดถึงก็ไม่ได้ใช้ชุดคลุมสีดำแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามหยุนจือนางก็ได้นึกถึงเซียวเหยียนอยู่ดีตัดฉากมาที่กองกำลังทหารเหล็กกล้าพี่ใหญ่และพี่รองพวกเขาทั้งสองก็ได้ดูอาการบาดเจ็บของเซียวเหยียนอยู่เพราะว่าตั้งแต่เซียวเหยียนเขาได้สลบไปเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสนั้นและนี่ก็ผ่านไปเป็นเวลาห้าวันแล้วเซียวเหยียนเขาก็ยังไม่ตื่นขึ้นมาเลยนั่นจึงทำให้พวกเขาทั้งสองกังวลเป็นอย่างมากแม้ว่าอาการบาดเจ็บของร่างกายจะสาหัสมากแล้วแต่ที่สาหัสยิ่งกว่ากลับเป็นภายในจิตใจของเขาเพราะเขาได้แต่โทษตัวเองมาโดยตลอดว่าที่อาจารย์ของเขาสลายหายไปนั่นมันเป็นเพราะตัวของเขาเองความคิดที่ตอกย้ำความรู้สึกผิดแม้ว่าในความคิดหรือในความฝันก็ยังหลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเวลาและในที่สุดเขาก็ได้ตื่นขึ้นจากการสลบในเวลาเดียวกันนั่นเองพี่ใหญ่กับพี่รองของเขาก็ได้เดินเข้ามาพร้อมถามด้วยความเป็นห่วงว่าตื่นแล้วหรอเป็นยังไงบ้างทั้งสามคุยกันไปได้ไม่นานไหปอตงเขาก็ได้เดินเข้ามาดูเหมือนว่าในตอนนี้รูปร่างหน้าตาของเขาจะอ่อนกว่าวัยเป็นอย่างมากหากเทียบกับภาคที่แล้วเหตุผลก็ง่ายๆเลยเพราะการฟื้นตัวของเขาจากการถูกผนึกพลังเอาไว้พอไหปอตงเดินเข้ามาเซียวเหยียนเขาก็ได้มอบสูตรยาฝืนพลังให้กับเขา พร้อมพูดออกมาว่าการระเบิดของโบเพลิงพุทธพิโรธทำให้พลังวิญญาณของเขาเสียหายไปเป็นอย่างมากนั่นจึงทำให้ในตอนนี้เขาไม่สามารถปรุงโอสถให้ได้ไหปอตงเขาจึงได้พูดขึ้นมาว่ามีส่วนผสมยาบางอย่างที่สามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณที่สูญเสียไปได้และมีโอกาสที่จะได้พบกับส่วนผสมยานี้ที่สำนักงานใหญ่ของบ้านประมูลหมี่เธอเซียวเหยียนเขาไม่รอช้าที่จะพูดขึ้นมาว่างั้นเราก็ไปที่นั่นกันเถอะไหปอตงเขาก็ได้พยักหน้าแล้วเดินออกไปต่อมาเซียวเหยียนเขาก็ได้ทำการฟื้นฟูพลังของตัวเองด้วยการกลืนกินเมล็ดไฟวิเศษเข้าไปเพื่อที่จะได้รีบไปหาส่วนผสมของยาเพื่อที่จะชุบชีวิตอาจารย์ของเขาแต่ทว่าการกลืนกินเมล็ดไฟวิเศษมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าพลังของมันมีมากเกินไปเขาจึงได้ใช้วิชาเพลิงกาลดูดซับมันเอาไว้แต่ว่าวิชาเพลิงกาลเองก็ไม่สามารถที่จะดูดซับมันเอาไว้ได้เมื่อพลังส่วนเกินมันมีมากเกินไปวิธีเดียวที่จะทำได้ในตอนนี้ก็คือเอามันออกไปจากร่างกายคำถามก็คือภาชนะที่ต้องใช้บรรจุไฟวิเศษที่เหลือต้องใช้อะไรไม่นานเขาก็นึกถึงสาวน้อยสีรุ้งที่อยู่ข้างๆเขาใช่แล้วเขาได้ให้พลังส่วนเกินนี่กับสาวน้อยสีรุ้งพอสาวน้อยได้กลืนกินพลังส่วนเกินไปแล้วก็กลายร่างมาเป็นราชินีเมดูซ่าทันทีนั่นจึงทำให้เซียวเหยียนเขาตกใจเป็นอย่างมากและตอนนี้เขาก็ได้รู้สึกถึงพลังของราชินีเมดูซ่าเขาจึงบอกให้นางหยุดได้แล้วแต่นางก็ไม่หยุดเขาจึงได้พูดขู่ขึ้นมาว่าหากไม่หยุดเขาจะทำให้นางรู้สึกถึงความเจ็บปวดจากแก่นแท้ของไฟวิเศษอีกครั้งนั่นจึงทำให้นางต้องหยุดอยู่แค่นั้นพร้อมพูดขึ้นมาว่าเจ้าเป็นคนแรกเลยนะที่กล้าขู่ข้าในตอนนี้ความแข็งแกร่งของข้ายังไม่ฟื้นตัวแต่ถ้าหากหลังจากที่ข้าตื่นขึ้นมาข้าจะเอาชีวิตเจ้าเพราะบุคคลที่ควรแก่การเป็นเจ้านายของข้าบนโลกใบนี้ยังไม่เกิดขึ้นพอนางพูดจบนางก็ได้กลับสู่ร่างเดิมทันทีคำพูดนั่นของนางทำให้เซียวเหยียนถึงกับถอนหายใจเลยทีเดียวสักพักเขาก็ได้ยินเสียงการต่อสู้ดังขึ้นพอเขาออกมาดูก็ได้เห็นว่าพี่ใหญ่ของเขากำลังจะถูกโลปูฆ่าเขาจึงได้เข้ามาช่วยพี่ใหญ่ของเขาเอาไว้เหตุผลที่หลัวปูเขาเหิมเกริมขึ้นเพราะเขาคิดว่าเซียวเหยียนได้ตายไปแล้วเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสยังไงซะเขาก็มาถึงที่นี่แล้วเขาจึงได้คิดจะสู้ตายกับเซียวเหยียนทางฝั่งของเซียวเหยียนเองเขาก็ได้ใช้โบเพลิงพุทธพิโรธอีกครั้งและดูเหมือนว่าในครั้งนี้เขาจะสามารถควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่พอเขาจะเข้าไปฆ่าหลัวปูพี่ใหญ่ของเขาก็ได้ห้ามเขาเอาไว้พร้อมบอกว่ากลุ่มทหารรับจ้างมีทางเป็นของตัวเองปล่อยให้ข้าจัดการเถอะนั่นจึงทำให้เขาต้องปล่อยหลัวปูไปการที่เขาใช้วิชานี้โจมตีมันทำให้เขานึกถึงอาจารย์ของเขาความรู้สึกผิดจากการสูญเสียคนที่รักคนที่สำคัญคนที่เราแคร์สิ่งที่ตามมาก็คือความโศกเศร้ารวมไปถึงความเจ็บปวดและสิ่งที่จะช่วยบรรเทาความโศกเศร้าหรือความเจ็บปวดนั้นได้ไม่ว่าจะยุคไหนๆก็นึกถึงแอลกอฮอล์เซียวเหยียนเองก็เช่นกันตัดฉากมาที่สำนักบ้านเมคาในตอนนี้หน้าร้านนางกำลังฝึกฝนอยู่และคนที่อยู่ข้างๆคอยดูการฝึกฝนนั่นก็คือ อาจารย์ของเขาหยุนจือเมื่อเรียงไทม์ไลน์ของเซียวเหยียนแล้วนางก็ได้คิดว่าเหตุผลที่เซียวเหยียนต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นอาจเป็นเพราะเซียวเหยียนเขาคือคนที่จะมาต่อสู้กับลูกศิษย์ของเขาอีกไม่ถึงเดือนนี้ก็ได้พอดูมาถึงฉากนี้แล้วคำว่านางเอกสำหรับหยุนจือทำไมมันดูห่างไกลไปเรื่อยๆพูดแล้วก็เศร้าใจแต่ก็ช่างเถอะกลับเข้าสู่เนื้อเรื่องกันดีกว่าเมื่อการฝึกฝนของหน้าร้านจบลงนางก็ได้พูดกับอาจารย์ของเขาว่าข้าได้รับจดหมายจากท่านพ่อว่าพิษในร่างกายของท่านปู่อาการไม่แน่ชัดและในตอนนี้อาการก็แย่ลงเรื่อยๆทั้งหมดนี้เป็นเพราะเมื่อสามปีก่อนข้ายืนยันที่จะยกเลิกการหมั้นทำให้ท่านปู่โกรธเป็นอย่างมากซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาถูกพิษโดยไม่ได้ตั้งใจหยุนจือนางก็ได้พูดปลอบใจไปว่าไม่ต้องเสียใจไปข้าจะขอให้กูเหอมาดูอาการและรักษาให้ตัดฉากกลับมาที่เซียวเหยียนในตอนนี้เขากับไหปอตงได้ออกเดินทางไปที่เมืองหลวงแห่งจักรวรรดิเจมาเพื่อที่จะไปหาส่วนผสมของยาฟื้นฟูพลังวิญญาณแต่ในระหว่างการเดินทางดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนแอบสะกดรอยตามเขาอยู่ตัดฉากมาที่เซียวสวินเอ๋อกันบ้างแม้ว่านางจะหายไปทั้งสองภาคแต่ในที่สุดนางก็กลับมาและคนที่สะกดรอยตามเซียวเหยียนก็คือคนของนางในตอนนี้เขาได้กลับมารายงานเรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับเซียวเหยียนให้สวินเอ๋อได้รับรู้เหตุผลที่นางส่งชายคนนี้ไปปกป้องเซียวเหยียนอยู่แบบลับๆก็เพราะว่านางเป็นห่วงเซียวเหยียนกลัวว่าเซียวเหยียนจะมีอันตรายแต่จะว่าไปทำไมแค่หายไปสองภาคหน้าตาถึงน่ารักขึ้นขนาดนี้กลับมาทางเซียวเหยียนอีกครั้งในตอนนี้พวกเขาทั้งสองได้เดินทางมาถึงเมืองหลวงแล้วและก็ได้เข้ามาที่สำนักงานใหญ่ของตระกูลหมี่เธอตระกูลนี้เป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ในจักรวรรดิเจมามีประวัติอันยาวนานเบื้องหลังถือว่าแข็งแกร่งมากต่อมาพวกเขาทั้งสองก็ได้เจอกับแม่นางยาเฟยแม่นางยาเฟยได้พาเซียวเหยียนกับไหปอตงเข้ามาข้างในแล้วนางก็ได้ถามเซียวเหยียนว่าเจ้าต้องการอะไรบอกข้าได้เลยนะเดี๋ยวข้าจะช่วยหาให้เองเซียวเหยียนเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าสิ่งที่ต้องการคือของวิเศษที่สามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณได้นางก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่เป็นของวิเศษจริงๆข้าไม่ได้เจอมานานแล้วแม้แต่ที่บ้านประมูลหมีเธอก็เถอะในเวลาเดียวกันนั่นเองไหปอตงเขาก็ได้ส่งกระดาษแผ่นหนึ่งให้กับนางพร้อมพูดขึ้นมาว่ามีส่วนผสมพวกนี้หรือไม่นางก็ได้ตอบว่าส่วนผสมของยาในใบสั่งนี่มีคุณค่ามากมีเพียงแค่สี่อย่างเท่านั้นเองยังไงซะก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยต่อมานางก็ได้สั่งให้คนของนางไปหาส่วนผสมยาทั้งสี่มาขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้นก็ได้มีชายแก่คนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับหลานชายของเขาพร้อมพูดขึ้นมาว่าสองคนนี้เป็นลูกค้ารายใหญ่จริงๆนะหรอไม่ใช่ว่าพวกเขาปลอมตัวเข้ามาเพื่อสังหารเหล่าผู้อาวุโสหรอทันใดนั่นเองไหปอตงเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่ามีเธอปล่อยให้พวกขยะเข้ามาอยู่ในตระกูลได้ยังไง พอผู้อาวุโสท่านนั้นหันไปมองไหปอตงก็ถึงกับเหวอเลยทีเดียวเพราะคนที่อยู่ตรงหน้าเขาคือหนึ่งในสิบผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งจักรวรรดิเจมาแต่กงกันข้ามหลานชายของผู้อาวุโสกลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาได้พูดอะไรไร้สาระขึ้นมามากมายนั่นจึงทำให้ไหปอตงเขาต้องลงมือสั่งสอนเด็กที่ไม่มีสัมมาคารวะแบบนี้ไหปอตงเขาได้โจมตีด้วยน้ำแข็งของเขาแต่ผู้อาวุโสก็ได้เอาตัวเองเข้ามารับการโจมตีครั้งนั้นแทนทำให้ตัวของเขาเองได้รับบาดเจ็บต่อมาไหปอตงก็ได้พูดขึ้นมาว่าหลังจากหมดหนึ่งก้านธูปแล้วข้ายังไม่เห็นส่วนผสมของยาพวกเจ้าต้องตายนั่นจึงทำให้พวกเขาปู่หลานต้องวิ่งไปเอาส่วนผสมยาทันทีไม่นานผู้อาวุโสก็ได้นำเอาส่วนผสมของยามาให้เมื่อได้ส่วนผสมของยาที่ต้องการแล้วพวกเขาทั้งสองก็ได้ออกเดินทางต่อแต่ทว่าในเวลาเดียวกันนั่นเองหน้าหลานนางก็ได้มาหาแม่นางยาเฟยนั่นจึงทำให้เซียวเหยียนกับไหปอตงต้องเข้าไปหลบก่อนที่นางมาในครั้งนี้ก็เพื่อมาขอให้แม่นางยาเฟยช่วยตามหานักปรุงโอสถที่มีไฟวิเศษเพราะว่ามีแต่นักปรุงโอสถที่มีไฟวิเศษเท่านั้นที่จะสามารถปัดเป่าพิษออกจากร่างกายปู่ของนางได้และถ้าหากว่ามีใครสามารถทำได้นางก็จะยกสมบัติที่อยู่ในรายการทั้งหมดให้พอนางเสร็จธุระแล้วนางก็ได้กลับไปจากนั้นเซียวเหยียนกับไหปอตงก็ได้ออกมาไม่รู้เหมือนกันว่านี่คือโชคชะตาหรือวิบากกรรมเพราะว่าของวิเศษที่เซียวเหยียนต้องการกลับอยู่ในรายการที่นางเขียนมาและตัวของเขาเองก็ยังเป็นนักปรุงโอสถที่มีไฟวิเศษอีกด้วยแม้ว่าเซียวเหยียนเขาจะโกรธหรือไม่พอใจหน้าหลานมากแค่ไหนแต่การฟื้นคืนชีพอาจารย์ของเขาย่อมสำคัญที่สุดนั่นจึงทำให้เขาต้องเอาของวิเศษชิ้นนี้มาให้ได้แต่ก่อนที่จะออกเดินทางแม่นางยาเฟยนางก็ได้เอาหน้ากากให้กับเซียวเหยียนเพราะถ้าหากเขาไปด้วยหน้าตาแบบนี้คงไม่ดีสักเท่าไหร่และอีกอย่างหน้ากากนี้ก็ยังสามารถกำจัดกลิ่นอายของเซียวเหยียนได้แม้แต่ระดับกษัตริย์ก็ไม่สามารถจดจำตัวตนที่แท้จริงได้และก่อนที่จะไปเซียวเหยียนเขาก็ได้บอกกับไหปอตงว่าสามารถไปทำธุระอย่างอื่นก่อนได้ตามสบายเดี๋ยวเขาจะออกเดินทางไปเองพอเขาพูดจบเขาก็ได้ออกเดินทางทันทีแต่ในระหว่างทางก็ได้มีชายปริศนาคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นแล้วเข้าโจมตีเขาชายคนนี้เขาแข็งแกร่งและว่องไวเป็นอย่างมากเซียวเหยียนเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของชายคนนี้เลยแม้แต่น้อยเพราะเขาถูกอัดอยู่ฝ่ายเดียวจนไปนอนอยู่กับพื้นนั่นจึงทำให้เขาต้องใช้ท่าไม้ตายสุดท้ายของเขาแต่ทันใดนั่นเองไหปอตงก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้แล้วเข้าต่อสู้กับชายปริศนาคนนั้นเหตุผลที่เขามาทันเวลาพอดีนั้นก็เพราะว่าเขาได้รับรู้ถึงอันตรายที่เกิดขึ้นกับเซียวเหยียนการต่อสู้ผ่านไปได้ไม่นานชายคนนั้นก็ได้ถอยกลับไปและชายลึกลับคนนี้เขาก็คือคนของสวินเอ๋อแล้วที่เขาเข้ามาโจมตีเซียวเหยียนก็เพื่อพิสูจน์ว่าเซียวเหยียนเขาจะสามารถปกป้องตัวเองได้หรือไม่ เมื่อการต่อสู้จบลงเซียวเหยียนเขาก็ได้ขอให้ไหปอตงพาเขาเข้าไปที่คฤหาสน์ของหน้าหลานพอเดินทางมาถึงการรักษาด้วยไฟวิเศษก็ได้เริ่มต้นขึ้นแม้ว่าจะมีโอกาสรอดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ พวกเขาก็ต้องยอมเพราะว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้วหากไม่รักษาอีกสองวันก็ต้องตายอยู่ดีระหว่างการรักษาเซียวเหยียนเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าถ้าหากทนความเจ็บปวดนี้ได้พิษโรยราก็จะถูกกำจัดไปแต่ถ้าหากทนความเจ็บปวดนี้ไม่ไหวเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้อีกผู้อาวุโสเจเขาก็ได้พูดตอบว่าเจ้าลองทำมันไปเถอะแม้ว่าข้าจะตายก็ไม่มีใครกล้าตำหนิเจ้าหรอกพอการรักษาผ่านไปได้สักพักก็ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสจะทนความเจ็บปวดไม่ไหวนั่นจึงทำให้เซียวเหยียนเขาจึงหยุดอยู่แค่นั้นก่อนจากนั้นเขาก็ได้กลับมาพักผ่อนแต่พอเขาทำการฟื้นฟูพลังของเขาก็ได้รู้ว่าระหว่างการรักษาพิษโรยราก็ได้แทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาแต่ว่ามันกลับไม่ได้ทำร้ายอะไรเขาเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าพิษนั่นมันได้ดูดกลืนพลังปราณของผู้อาวุโสทำให้มันบริสุทธิ์ขึ้นและในตอนนี้พิษที่อยู่ในร่างกายของเขาก็เข้ากับไฟวิเศษของเขาได้เป็นอย่างดีอีกทั้งมันยังทำให้ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยต่อมาเซียวเหยียนเขาก็ได้เดินทางมาที่สำนักงานใหญ่ของสมาคมนักปรุงยาเพื่อที่จะตามหาสิ่งที่เขาต้องการและใช่ชั่วของเขาก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าระหว่างทางเขาก็ได้เจอกับปรมาจารย์สองคนพวกเขาทั้งสองได้แนะนำให้เขาเข้าร่วมการแข่งขันปรุงยาเพราะว่ารางวัลของการชนะคือการเข้าถึงคลังสมบัติของสมาคมอีกทั้งยังได้รับสูตรยาผสานวิญญาณระดับหกอีกด้วยซึ่งมันเป็นยาศักดิ์สิทธิ์ที่ดีต่อจิตวิญญาณและร่างกายไม่เพียงแค่สามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณได้อย่างรวดเร็วแต่บาดแผลบนวิญญาณก็หายสนิทเช่นกันระหว่างที่ปรมาจารย์ทั้งสองกำลังอธิบายเกี่ยวกับรางวัลอยู่นั้นทุกอย่างกลับหยุดชะงักไปหมดและราชินีเมดูซ่าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมพูดกับเขาว่าเจ้าต้องเอาสูตรยานี่มาให้ข้าให้ได้แล้วอนาคตข้าจะไว้ชีวิตเจ้าเซียวเหยียนเขาก็ได้ตอบไปเลยว่าข้าให้สัญญากับเจ้าแต่ถึงแม้ว่าเจ้าไม่บอกข้าข้าก็ต้องเอามันมาอยู่ดีพอพูดจบนางก็ได้หายไปแล้วทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ความปกติเหมือนเดิมต่อมาเซียวเหยียนเขาก็ได้ตอบตกลงที่จะเข้าร่วมการแข่งขันแต่มีข้อแม้อยู่ว่าเขาจะต้องปิดบังใบหน้าและจะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นเหยียนเซียวปรมาจารย์ทั้งสองก็ไม่ได้คัดค้านอะไรขอเพียงแค่เขาเข้าร่วมการแข่งขันในนามของสมาคมของพวกเขาก็พอเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเซียวเหยียนเขาก็ได้ขอตัวกลับก่อนดูเหมือนว่าปรมาจารย์ทั้งสองจะดีใจเป็นอย่างมากดูจากการกระทำของพวกเขาก็รู้แล้วว่ามากแค่ไหนหลังจากที่เขากลับมาเขาก็ได้ไปรักษาอาการบาดเจ็บให้ผู้อาวุโสอีกครั้งและดูเหมือนว่าในตอนนี้อาการของเขาจะดีขึ้นเป็นอย่างมากแล้วเพราะว่าเขาสามารถเดินไปไหนมาไหนได้แม้ว่าพิษในร่างกายของเขาจะยังไม่หมดไปก็ตามทางเสี่ยวเหยียนเองเขาก็ได้รับพิษมากขึ้นเรื่อยๆพิษนั่นมันก็ได้ขูดจิตวิญญาณของเขาทำให้เขาตกอยู่ในความฝันอันแสนโหดร้ายในบางครั้งคราววันต่อมาการทดสอบการปรุงยาก็ได้เริ่มต้นขึ้นและในขณะที่แข่งขันอยู่นั้นพิษในร่างกายของเขาก็ได้เข้าจู่โจมจิตวิญญาณของเขา และตัวของเขาเองก็ไม่ได้นำเอาไฟวิเศษเข้ามารักษาเพราะว่ากูเหอก็อยู่ที่นี่ด้วยหากเขาใช้ไฟวิเศษแล้วก็กูเหอต้องสังเกตเห็นอย่างแน่นอนนั่นจึงทำให้เขาเกือบไม่ผ่านการทดสอบแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็สามารถทำมันได้สำเร็จในวินาทีสุดท้ายและเขาก็ผ่านการทดสอบนั่นจึงทำให้เขามีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันนักปรุงยาหลังจากนั้นเขาก็ได้กลับมาแล้วทำการรักษาอาการของเขาเหตุการณ์นี้เป็นข้อคิดที่ดีเลยว่าไม่มีอะไรที่ได้มาโดยไม่ต้องเสียอะไรไปต่อมาหน้าหลานนางก็ได้มาเชิญเซียวเหยียนไปร่วมงานฉลองที่ปู่ของนางอาการดีขึ้นแต่เซียวเหยียนเขาก็ได้ปฏิเสธไปทันทีในเวลาเดียวกันนั่นเองแม่นางยาเฟยนางก็ได้เดินเข้ามาแล้วขอให้เซียวเหยียนเข้าไปร่วมงานเลี้ยงพร้อมกับนางนั่นจึงทำให้เซียวเหยียนเขาไม่สามารถปฏิเสธนางได้จึงทำให้เขาต้องเข้าไปร่วมงานเลี้ยงพร้อมกับนางขณะที่พวกเขากำลังนั่งคุยกันอยู่ในงานเลี้ยงก็ได้มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นแล้วเข้าโจมตีเสี่ยวเหยียนทันทีชายคนนี้เขามีชื่อว่ามู่จานมู่จานเป็นบุตรชายของตระกูลมู่หนึ่งในสามตระกูลใหญ่และเขาก็เพิ่งกลับมาจากค่ายทหารชายแดนเหตุผลที่เขาเข้าโจมตีเสี่ยวเหยียนก็เพราะว่าเขาชอบแม่นางยาเฟยเป็นอย่างมากภาษาชาวบ้านของพวกเราก็คือความหึงหวงบังตาแต่แค่การโจมตีเพียงครั้งเดียวไม่สามารถทำอะไรเสี่ยวเหยียนได้อย่างแน่นอนนั่นจึงทำให้การต่อสู้ของพวกเขายังคงดูเดือดและดำเนินต่อไปไม่นานการต่อสู้ของพวกเขาก็ดูเหมือนว่าจะจริงจังขึ้นเรื่อยๆมู่จานเขาได้ทุ่มสุดตัวของเขาด้วยการใช้ท่าไม้ตายของเขาเข้าโจมตีเสี่ยวเหยียนแต่ในเวลาเดียวกันนั่นเองหน้าหลานนางก็ได้มาหยุดการโจมตีครั้งนั้นเอาไว้เมื่อเสี่ยวเหยียนเขาได้เห็นเขาก็ได้แต่คิดอยู่ในใจว่าในช่วงเวลาสามปีที่ผ่านมานางเองก็มีการพัฒนาศักยภาพเช่นกันสินะทันใดนั่นเองผู้อาวุโสเจียก็ได้เดินเข้ามาพร้อมพูดขึ้นมาว่าเสี่ยวเหยียนคือแขกของตระกูลหน้าหลานหากเจ้ายังหยิ่งผยองและไม่ให้เกียรติตระกูลหน้าหลานเช่นนี้อย่าหาว่าข้าไม่เตือนทางฝั่งของประมุขมีเธอเองเขาก็ไม่ยอมน้อยหน้าเพราะเขาก็ได้รู้เรื่องราวของเสี่ยวเหยียนมาจากไหปอตงเหมือนกันนั่นจึงทำให้เขาต้องพูดขึ้นมาว่าข้าขอเตือนเจ้านะเจ้าหนูเสี่ยวเหยียนเป็นเพื่อนของตระกูลหมีเธอของข้าหลังจากนี้ต่อไปห้ามเจ้ามารบกวนเขาอีกเด็ดขาดคำพูดนั่นของผู้อาวุโสทั้งสองทำให้มู่จานถึงกับพึมพำอยู่กับตัวเองเลยว่าเด็กคนนี้เป็นใครกันนะทำไมถึงใหญ่โตขนาดนี้ต่อมาผู้อาวุโสทั้งสองก็ได้เข้ามาคุยกับเซียวเหยียนดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสองกำลังเกทับกันอยู่เพื่อที่จะเอาชนะใจเซียวเหยียนเพราะพวกเขาต่างก็อยากได้เซียวเหยียนมาเป็นพรรคพวกของตัวเองตัดฉากมาทางฝั่งของไฮปอตงกันบ้างในตอนนี้เขากำลังไล่ล่าชายคนหนึ่งอยู่และชายคนนี้เขาก็อยู่ในระดับเดียวกันกับเขาชายคนนี้เขามีชื่อว่าเจซิงเทียนเจซิงเทียนเขาได้ถามไหปอตงไปว่าในตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าในทะเลทรายทาเกอร์เออและการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของพวกเผ่ามนุษย์งูเรื่องนี้มันมีอะไรเกี่ยวข้องกับเจ้าใช่ไหมไหปอตงเขาก็ได้ตอบว่าเกิดอะไรขึ้นนะหรอราชวงศ์เป็นมากกว่าศิลปะกลอุบายในสายตาของเจ้า ข้าเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ขณะที่เขากำลังพูดอยู่นั้น เขาก็ได้เตรียมตัวที่จะเข้าต่อสู้ ทางฝั่งของเจียสิงเทียนเอง เขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ข้าเราไม่ชอบความเย็นชาและเย่อหยิ่งของเจ้าที่สุดเลย พอพูดจบการต่อสู้ระหว่างทั้งสองก็ได้เปิดฉากขึ้น กลับมาทางเซียวเหยียน ในตอนนี้เขาสามารถขจัดพิษในร่างกายของผู้อาวุโสออกหมดแล้ว ในที่สุดเขาก็ได้สิ่งที่เขาต้องการมา เมื่อเขาได้สิ่งที่เขาต้องการแล้ว เขาก็คงไม่อยู่ต่อ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองอึดอัดใจ พอเขาเดินออกมาได้ไม่นาน เขาก็ได้เห็นการต่อสู้ระหว่างจักรพรรดิสองคน และหนึ่งในนั้นก็คือเพื่อนของเขาไหปอตง นั่นจึงทำให้เขาต้องตามไป ที่ตามไปก็ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว เพราะว่ายังมีอีกหลายๆคนที่ตามมา การต่อสู้ของจักรพรรดิทั้งสองถือได้ว่าดุเดือดเป็นอย่างมาก แม้ว่าพลังของไหปอตงยังกลับมาไม่สมบูรณ์ แต่เขาก็ยังสามารถต่อกรกับระดับจักรพรรดิได้ การต่อสู้ผ่านไปได้สักพักไหปอตงเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า พลังของข้าไม่ก้าวหน้า ในตอนนี้ข้าไม่คู่ควรกับเจ้าแล้ว พอเขาพูดจบทั้งสองต่างก็หัวเราะขึ้นมา ใช่แล้วพวกเขาทั้งสองเป็นทั้งคู่แข่งเป็นทั้งเพื่อน และที่พวกเขาเข้าต่อสู้กันก็เพื่อเรียนรู้และแลกเปลี่ยนวิชากันเท่านั้นเอง เมื่อพวกเขาเหล่าที่ดูอยู่เห็นอย่างนั้น ต่างก็โล่งใจเป็นอย่างมาก ต่อมาเจียซิ่งเทียนเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าสำนักม่านเมคาเจ้ารู้หรือไม่ว่าในตอนนี้ความแข็งแกร่งของพวกเราค่อยๆสมดุลขึ้นแล้ว
云岚宗，现在我们双方的力量也逐渐均衡。
สัประยุทธ์ทะลุฟ้าซีซั่นสี่สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อน หากใครไม่อยากจะพลาดคลิปต่อๆไปของผม ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ